จะเป็นเซลล์มืออาชีพที่ดีเนี่ยจะต้องรู้รายละเอียดของรถให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะของรถจุดเด่นที่แตกต่างจากคู่แข่งและเวลาอธิบายเนี่ยจะต้องอธิบายอย่างคล่องแคล่ว ลูกค้าจะได้มั่นใจว่าเรารู้จริง
โอ้ได้ครับหัวหน้า
ไม่มีปัญหาครับ เรื่องเนี้ย ผมแม่นอยู่แล้ว
ดีมากคุณสุทัศน์ ยอดขายเดือนนี้คุณเยี่ยมมากเลยนะ ผมเสนอชื่อคุณไปที่สำนักงานใหญ่แล้ว เพื่อพิจารณารับรางวัลพนักงานขายดีเด่นระดับเพชรยอดมงกุฎเลยนะ
ขอบคุณมากครับหัวหน้า ผมจะพยายามให้มากขึ้นอีกครับ
โอ้ยโคตรจ้าบเลยลูกพี่เนี่ยเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆสอนผมด้วยนะ
ฉันก็จำที่หัวหน้าเขาสอนมาแหละ
เครื่องเดิมเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ พวงมาลัย multi cruise control เกี่ยวอะไรกับทอมครูซไม่น่าเกี่ยวอะไรกับทอมครูซหรอกมั้งแต่ multi cruise control เกี่ยว อ้าวสวัสดีครับคุณลูกค้าครับ
ครับ
สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษครับเนี่ย
เออยัง ยังยังไม่แน่ใจเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนได้ไหม
งั้นเดินตามมาทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลยครับคุณลูกค้ามาทางนี้ดีกว่าครับ นี่เลยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สามสิบ สามสองแปด ไอ เอ็ม Sport ดูฮะนี่ไฟหน้านี่รอบด้านนี่ยังไม่ต้องพูดถึงพวงมาลัย ไอ เอ็ม Sport Nepal นะครับแล้วก็นี่ยังมี Rear View Camera ข้างในด้วยนะครับโอ้โหนี่เซ็นเซอร์รถคันนี้ก็รอบด้านครับโอ้โห
ที่นี่ไม่ใช่ตลาดขายปลา จะมาเดินเล่นๆขำๆไม่ได้หรอกนะ
พี่ทัศน์ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
สภาพแบบเนี้ย จะจ่ายไหวเหรอวะ เสียเวลาเปล่า
นี่คุณหมายความว่าไงเนี่ย
คุณได้ยิน
พูดดังขนาดนั้นน่ะคงไม่ได้ยินเลยเหรอมั้ง นี่ไม่ใช่ละครนะคุณ
งั้นคุณก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่า แต่ละมื้อแต่ละเดย์ พวกผมต้องเจออะไรกันมาบ้าง ต้องเจอลูกค้ากี่คน ต้องพูดถึงสมรรถนะรถวันละกี่รอบถ้าคุณไม่คิดจะซื้อตั้งแต่แรกอะนะ อย่ามาทำให้ผมเหนื่อยเปล่าเลยครับ
รู้ได้ไงว่าผมไม่มีเงินจ่ายคันนี้เท่าไหร่
หนึ่งจุดเก้าล้านครับ
แล้วคันนู้นน่ะ
แพงกว่าคันนี้อีก
ผมเอาคันนี้จ่ายสด
เห็นจะไม่ได้หรอกครับ คันเนี้ยคุณราชันเขาจองไว้แล้ว เหลือคันสุดท้ายในโชว์รูมแล้วด้วย
แล้วคันนู้นน่ะ
คันนู้นก็ถูกจองไว้แล้วครับของคุณแขไข
โทรไปบอกราชันกับแขไข ว่าให้ยกเลิกการจอง เดี๋ยวผมจะจ่ายให้จากราคาเดิมอีกคันละห้าหมื่น จ่ายสด เงินอยู่ในถุงก๊อบแก๊ปที่ซาเล้ง
รออะไรอะโทรหาสองคนนะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าเชิญทางนี้ก่อนเลยครับไปนั่งตากแอร์เย็นๆรอข้างในก่อนครับเดี๋ยวผมเตรียมเอกสารแป๊บนึง
ต้องให้ลมเสียโถ
โหพี่ไม่น่าไปดูถูกเขาเลยอ่ะดูดิเขาตบหน้าเราซื้อไปตั้งสองคันนู่นนะ
แกไม่เคยดูละครคุณธรรมเหรอวะ
ยังไงอ่ะ
ถ้าใครแต่งตัวจนๆมาดูรถอะนะ ให้แกรู้ไว้เลยว่า อีกเดี๋ยวเนี่ยเขาจะเฉลยว่าเป็นเศรษฐีตัวจริง
ปะ อย่าบอกว่าว่านี่คือกลยุทธ์การขายของพี่อ่ะ
ให้แกรีบสรรหาคำมาดูถูก ทำให้เขาอยากเอาชนะเรา ทำให้ของมันหายาก อันนี้เหลือคันสุดท้ายในโลกนะครับ อะไรเงี้ย <laughs> สุดท้ายเนี่ย ปลา ก็ฮุบเหยื่อ
โอ้โหพี่นี่โคตรจะสู้ ระดับเทพจริงๆพี่
เมื่อไหร่ลูกค้าจะเข้า เฮ้ย เฮ้ย คนนี้แหละ อภิมหึมา มหาเศรษฐี เชื่อพี่ ไป ลุย
นี่ครับรถคันนี้เกียร์นี่ออโต้เบาะปรับไฟฟ้านี่คู่หน้าดูฮะ ซันรูฟนี่มีสองตอนโอ้โหแอร์นี่นาโนครับ พี่อยากจะลองทดลองขับดูไหมครับ ห้องน้ำห้องน้ำอ่ะทางนี้เลยฮะเชิญฮะห้องน้ำอยู่ทางนี้ครับ
อ๋อ พอดีวันนี้ว่างๆอ่ะ ก็เลยมาดูรถแก้เครียดซะหน่อย โอ้ยซื้อเซออะไรกัน มอไซค์คันเก่าอ่ะ ยังผ่อนไม่หมดเลย อืมอืมอืม เคเค เดี๋ยวเจอกันเจอกัน
โอ้โหนี่ฮะผมอะไร Multi Cruise Control
ถ้าไม่มีเงินน่ะ ก็อย่าทำให้ผมเสียเวลาเลยคุณ
พี่จะเริ่มแผนการเลยเหรอครับ
แผนบ้าแผนบอเลยไอ้เนี่ยมันจนจริง
อ๋อ ที่เนี่ยเขาบริการลูกค้ากันอย่างนี้เหรอ
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ
ก็เด็กคุณนะสิ ไม่มีมารยาท
บอส
บอสเหรอ
และนี่คือคุณมิน เป็นหัวหน้าฝ่ายขายจากสำนักงานใหญ่
ภารกิจของผมในครั้งนี้ก็คือ มาตรวจสอบฝ่ายขายของแต่ละสาขา ว่าทำงานตามที่ได้อบรมกันไว้หรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมเจอ
จะแมวสีอะไรอ่ะมันก็ไม่สำคัญหรอกครับ ถ้ามันจับหนูได้อ่ะเช่นเดียวกัน ผมจะใช้เทคนิคยังไงก็ได้ในการขายไม่ใช่เหรอครับ ถ้ามันทำยอดให้บริษัทได้สูงๆอ่ะ
แต่เทคนิคที่คุณทำเนี่ย มันทำให้ชื่อเสียงบริษัทเราเสียหาย กี่คนแล้วล่ะที่เขารับไม่ได้ จนต้องไปซื้อรถจากคู่แข่งแทนน่ะ ยอดขายที่คุณทำได้มันเทียบไม่ได้เลยกับยอดที่เสียไปกับคู่แข่ง
คุณมาดูแค่แป๊บๆอ่ะ คุณจะมารู้ดีกว่าพวกผมได้ไง
ถ้าผมไม่รู้จริงอะนะ ผมมาไม่ถึงจุดนี้หรอก ใช่ไหมครับบอสนัท คุณนัทคือผู้จัดการฝ่ายขายระดับเอเชียอาคเนย์ที่สำนักงานที่สิงคโปร์ส่งมาเพื่อสอดส่องดูพฤติกรรมของพนักงานในสาขานี้
เอางี้จริงดิ
คุณทัศน์ ผมว่าผมชอบการทำงานของคุณนะ มันดูซับซ้อนดี แต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าการบริการลูกค้าที่ดีนั้นคือการปฏิบัติกับลูกค้าอย่างเท่าเทียมและอย่าวัดคนที่ภายนอกคุณเคยดูละครคุณธรรมไหมมันเคยสอนอะไรคุณหรือเปล่า
อืม ไปให้สุด
คุณทัศน์ครับ ผมขอแจ้งกับคุณว่า คุณถูกไล่ออก
แต่แต่ผมทำยอดให้บริษัทตั้งเท่าไหร่อ่ะ ไม่มีความดีความชอบเลยครับ
แนวคิดของคุณนั้นเป็นอันตรายต่อองค์กรเป็นอย่างมากและผมก็ไม่อยากให้คุณส่งต่อแนวคิดนี้ให้กับเด็กรุ่นต่อไป เชิญครับ คุณทัศน์